หมวย แม่บอกให้เข้าบ้านอะ
กันกลับไปก่อนนะ
โอเค ก็ได้
เดี๋ยว นี่ไม่ได้ไปเรียนอีกแล้วใช่ไหม
รอตอบทีเดียวได้ไหมเดี๋ยวแม่ก็น่าจะถามคำถามนี้
นี่ พี่รู้นะว่าเราไปทำอะไรมา ได้ป้องกันหรือเปล่า
เรื่องแบบนี้ใครเขาเอามาพูดกันนี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะ
มันควรเป็นเรื่องที่เราคุยกันได้ เราเป็นพี่น้องกันนะ
พี่คงมองฉันเป็นเด็กใจไตอีกคนไม่ต่างจากแม่สินะ
ออกจากมหาลัยเลยดีไหม
เข้าบ้านมาก็หาเรื่องเลยนะ
ฉันให้อิสระแก แกจะมีแฟนฉันก็ไม่ว่า แต่ทำอะไรให้มันอยู่ในสายตาหน่อยได้ไหม
งั้นวันหลังอะแม่ก็นั่งซ้อนสามมอไซค์ไปกับหนูแล้วกัน
หมวย คุยกับแม่ดีๆ
แกเลิกให้ท้ายน้องมาได้แล้ว คนแบบเนี้ยพูดดีด้วยไม่ได้หรอก
เลิกมายุ่งทั้งคู่นั่นแหละจะควบคุมอะไรนักหนาโตแล้วนะ
ถ้าคิดว่าโตแล้วก็ออกไปหาเงินเรียนเองไหมล่ะ
ทำไงดีอะพี่ถ้าแม่รู้นะแม่เอาฉันตายแน่
พี่บอกแล้วไงว่าให้ป้องกันน่ะ แล้วนี่ไอ้กันมารู้เรื่องหรือยัง
หนูเลิกกับมันไปแล้วอะแล้วอีกอย่างนะคนอย่างมันอะไม่รับผิดชอบอะไรหรอกทำยังไงดีอะพี่เรื่องเนี้ยแม่รู้ไม่ได้เลยนะ
ฉันได้ยินหมดแล้ว
แม่
ไม่แปลกใจเลยที่เรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้น ดูแกทำตัวสิหมวย
แม่อย่าเพิ่งว่าอะไรน้องเลยนะ น้องยังเครียดอยู่อ่ะ
ฉันเหนื่อยจะพูดอะไรแล้วล่ะ ที่ผ่านมาฉันพูดปากฉีกจนถึงรูหู มันยังไม่ฟังฉันเลย
ใจเย็นนะ ไม่เป็นไร
ดีนะ มันช่วงปิดเทอมพอดี แกคงต้อง drop เรียนไปก่อน
เดี๋ยวพี่ช่วยจัดการให้นะ กลับไปเรียนรอบนี้ก็ตั้งใจเรียนนะ อดทนหน่อยอีก2 ปีเอง
หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนให้แกนะหมวย
หนูจะรีบเรียนให้จบนะ
อ่ะ นี่
ขอบคุณค่ะแม่ งั้นหนูไปเรียนก่อนนะคะ แม่ไปเรียนก่อนนะลูก
น้องคงคิดได้แล้วแหละแม่ ไม่กล้าเหลวไหลแล้วแหละ เรื่องมันขนาดนี้แล้วอะ
ก็ดีนะ ที่แกไม่เป็นแบบน้องอีกคน มิงั้นฉันคงเครียดกว่านี้
หนูยังไม่อยากมีแฟนหรอก หนูอยากให้แน่ใจว่าหมวยมันดูแลตัวเองได้ก่อน
แต่ตอนนี้แกต้องมาดูแลหลานแล้วนะ อ่ะ แล้วเรื่องหางานใหม่ล่ะว่ายังไงบ้าง
พรุ่งนี้หนูก็จะลางานไปสัมภาษณ์แล้วค่ะ หนูอยากได้นะงานเนี้ยใกล้บ้านเราดี
ขอให้โชคดีสมหวังนะลูก
ค่ะแม่ หลับปุ๋ยแน่
นี่แกเป็นใครอ่ะ นี่แกแอบพาผู้ชายเข้าบ้านตอนไหนฮะ
ก็เมื่อคืนกลับดึกอะหนูไม่อยากให้เขาขับรถกลับมันอันตราย ก็เลยให้เขาค้างที่นี่
นี่แกมีแฟนใหม่แล้วเหรอ
อืม
ลูกแกเพิ่งขวบเดียวเองนะนี่คิดจะมีอีกคนแล้วเหรอ
แม่หมวยไม่พลาดหรอกนะทะเลาะกันทีไรชอบหยิบเรื่องนี้มาพูดทุกทีเลย
แล้วถ้าพลาดขึ้นมามีท้องสองแกเลี้ยงเองนะฉันไม่เลี้ยงแล้ว
ก็บอกว่าไม่พลาดไง นี่ก็แช่งให้มีอยู่ได้
หมวย ฟังแม่เขาก่อนเขาเตือนด้วยความหวังดีนะ
ดูจากพฤติกรรมความผิดพลาดไม่ได้สอนอะไรแกเลยนะ
โอ๊ย แล้วหมวยจะมีแฟนไม่ได้เลยหรือไง
เอาเข้ามานอนในบ้านแบบนี้แกไม่กลัวเกิดอันตรายเหรอบ้านเรามีแต่ผู้หญิงนะ
ปีหน้าหมวยก็จะเรียนจบแล้ว แม่รอดูเหอะ ครั้งเนี้ยไม่ผิดซ้ำสองแน่นอน
ฉันบอกแล้วไงรอบนี้ถ้ามีอีกฉันจะให้แกเลี้ยงเอง
มีอะไรกันนะแม่
พี่นุกช่วยหมวยคุยกับแม่ด้วย
นี่แกท้องอีกแล้วเหรอหมวย ทำไมไม่จำเลยอ่ะ
หมวยป้องกันแล้ว แต่มันก็
แกนี่มัน
ฉันไม่น่าไว้ใจแกอีกรอบเลยรู้งี้น่าจับทำหมันฝังยาคุมซะ
งั้นรอบนี้หนูไปเอาออกก็ได้
อยากทำอะไรก็ทำถ้าแกตายขึ้นมาฉันจะรอฝังศพอย่างเดียว
แม่ ใจเย็นๆก่อนค่ะ เรามาหาทางออกกันดีกว่า
ฉันไม่มีทางออกไหนให้มันทั้งนั้นบอกแล้วไงถ้าพลาดขึ้นมาอีกต้องรับผิดชอบเอง
แต่ว่าหนูยังเรียนอยู่เลยนะแม่
แล้วการศึกษามันไม่ได้ช่วยอะไรแกเลยเหรอฮะ ฉันจะไม่ช่วยอะไรแกอีกแกควรได้เรียนรู้ว่าชีวิตจริงๆมันเป็นยังไงนับจากนี้ฉันจะไม่ส่งเสียอะไรแกอีกเลย และฉันขอสั่งห้ามแกด้วยนะนุกอย่าให้ฉันรู้นะไปช่วยมันไม่งั้นฉันจะไม่เอาใครเลยรวมถึงลูกคนแรกแกด้วย
พี่ ฉันจะทำยังไงดีอะ
แล้วแฟนแกล่ะ คนนี้ยังไม่เลิกกันใช่ไหม
โอ้เล่นอะไรเนี่ย
กิดไปเอาน้ำให้หน่อยสิ
อืมไม่ว่างเล่นเกมอยู่
ก็ไปเอาให้หน่อยไม่ได้หรือไง หมวยท้องอยู่นะ
ท้องอยู่ก็เดินได้ไม่ใช่หรอ ก็ไปหยิบเองสิ แล้วหาเงินมาจ่ายค่าห้องด้วยนะ เจ๊เขาทวงแล้ว
แล้วหมวยจะไปหาจากไหนล่ะ กิจก็ไปขอเงินพ่อกับแม่บ้างสิ
ไม่ให้แล้ว แกก็ไปขอเงินแม่แกบ้างสิ ทุกวันเนี่ยใช้แต่เงินฉัน
ก็แม่ไม่ให้แล้วอะเราจะให้หมวยทำยังไง
พี่แกก็มีไม่ใช่หรอ ก็โทรไปขอมาดิ
ฮัลโหลพี่นุ๊ก
ค่าห้องอ่ะพี่จ่ายให้แล้วนะ ส่วนนี้เอาไว้ใช้
พี่ ฉันลำบากมากเลยอะช่วยคุยกับแม่ให้หน่อยสิ
แม่ไม่ใจอ่อนเลยอ่ะ พี่พยายามพูดแล้วว่าให้แม่พาหมวยกลับบ้าน แต่แม่ไม่สนใจเลย
ทำไมแม่ใจร้ายจัง ทำเหมือนฉันไม่ใช่ลูก
อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวพอวันที่คลอดแม่เห็นหน้าหลานแม่ก็ใจอ่อนแล้วแหละ
แล้วแม็กเป็นยังไงบ้าง ฉันคิดถึงแม็ก
ไรนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ติดยายมากกว่าติดพี่อีก แม่เขาดูแลอย่างดี
พี่ว่าถ้าแม่รู้ว่าพี่มาหาฉัน แม่จะเอาแม็กมาให้ฉันเลี้ยงเองไหม
แม่ไม่รู้หรอก พี่ไม่บอกแม่อยู่แล้ว
ฉันขอโทษนะพี่ ฉันสำนึกผิดแล้วอ่ะ
ถ้าแกสำนึกผิดไวกว่านี้ มันก็คงจะดีนะ อดทนก่อนนะ เดี๋ยวก็คลอดแล้ว เราจะไม่รับน้องกลับมาอยู่บ้านด้วยจริงๆหรอแม่
มันคิดได้แล้วเหรอ จะให้มันกลับมาน่ะ
น้องมันสำนึกแล้วจริงๆนะ แล้วที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันก็ลำบากมาก น้องมันใกล้คลอดแล้ว หมวยมันคิดได้แล้วนะคะแม่
นี่มันแค่เริ่มต้นเองนุก ชีวิตจริงมันยากกว่านี้อีก แม่ไปเตรียมข้าวให้เจ้าแม็กก่อนนะ
แม่จ่ายทุกอย่างให้แล้วนะ แล้วของใช้แม่ก็ซื้อไว้ให้ที่ห้องหมวยแล้ว
ทำไมแม่ไม่ให้หมวยกลับไปอยู่บ้านเลยล่ะ
ฉันทำให้แกขนาดนี้แล้ว ที่เหลือจัดการเองแล้วกัน เอาตัวให้รอดล่ะ
แต่กิจต้องไปเรียนนะครับ แล้วใครจะดูแลหมวย
นั่นก็เป็นเรื่องที่แกต้องรับผิดชอบเอง ฉันให้ไปมากแล้ว นุกกลับบ้านแม่ต้องไปรับแม็กอีก
แต่แม่
แม่แกใจร้ายจังวะ ลูกกับหลานทั้งคน
เขาคงยังโกรธหมวยอยู่แหละ
เอาไงดีล่ะทีนี้ ฉันไม่อยากออกจากมหาลัยเพื่อมาเลี้ยงลูกหรอกนะ
เราจะไม่ช่วยกันหรือไง ทำด้วยกันก็ต้องช่วยกันเลี้ยงสิ ทำไมกลับดึกจังอะกิจเลิกเรียน4 โมงไม่ใช่หรอ
จะบ่นทำไมวะ ออกไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างไม่ได้หรอ
เราแทนที่จะอยู่บ้านช่วยกันเลี้ยงลูก ฮัลโหลพี่นุก ลูกร้องไม่หยุดเลยอะทำยังไงดี
โอ๊ย จะร้องอะไรนักหนาวะรำคาญ
ทำไมต้องตะคอกด้วยลูกตกใจหมดแล้วเนี่ย
ฉันไม่อยู่แล้ว ถ้าแกไม่เอากลับไปให้แม่แกเลี้ยงนะ แกก็เลี้ยงไปคนเดียวเลย ฉันไม่ทนแล้วเว้ย
กิจ กิจ แม่ กิจมันทิ้งหนูไปแล้วอะ หนูไม่รู้จะทำยังไง แม่ให้หนูกลับมาอยู่บ้านนะ ถ้าแม่ไม่อยากให้หมวยอยู่บ้าน แม่เอาหลานไปได้ไหม หมวยไม่มีปัญญาดูแลหรอก
แกรู้หรือยังว่าการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งมันไม่ง่าย แกคิดว่าแกจะมีลูกกี่คนก็ได้ ยังไงฉันก็เลี้ยงไหวเหรอฮะ
แม่ช่วยดูแลลูกให้หนูก่อนได้ไหม ส่วนตัวหนู หนูจะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง
แกจะทำอะไรได้ เรียนยังไม่จบเลย มีปัญญาเหรอ งั้นก็กลับมาอยู่ที่นี่ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของแกแล้วนะ
นี่แม่จะให้น้องกลับมาอยู่ที่นี่แล้วเหรอ
ยังไงนี่ก็หลานฉัน แต่ถ้าคราวหน้าแกยังทำแบบนี้อีก ฉันไม่ช่วยแล้วนะ ไปหาพี่แม็กกันดีกว่าลูก ไปลูกไปหลานยาย
คิดได้สักทีนะ
หนูเรียนจบแล้วนะคะแม่ ขอบคุณแม่มากนะคะที่ให้โอกาสหนู
ยังดีนะที่แกคิดได้ทัน แกคิดได้แม่ก็ดีใจด้วยนะ
ค่ะหนูได้งานแล้วด้วยนะคะไม่ไกลจากบ้านเราด้วย
อ้าว ไหนว่าที่ไปฝึกงานเขารับแกทำงานต่อไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาอ่ะไม่ไว้ใจหัวหน้าเขาชอบมาคุกคามหมวย เดี๋ยวหมวยจะตั้งใจทำงานแล้วหาเงินมาเลี้ยงทุกคนเอง
เลี้ยงแค่ลูกก็พอ ฉันน่ะมีพี่แกดูแลค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
ได้เวลาเจ้าแม็กเลิกเรียนแล้ว เดี๋ยวหนูไปรับก่อนนะคะ
เจ้าตัวเล็กหลับไปเหรอคะแม่
จ้ะเลี้ยงง่ายไม่ดื้อเลย